ครับก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสวนกล้วยไผ่สาลีช่วงสายๆแดดกำลังอ่อนๆพอดีเลยฮะกำลังเริ่มมีแดดนะครับก็วันนี้พามาดู อีกหนึ่งแปลงของสวนกล้วยไผ่สาลีนะครับเป็นแปลงข้าวทนแล้งนะครับที่ เราได้มาเป็นข้าวพระราชทานปลูกได้ประมาณเกือบสองเดือนนะครับสองเกือบสองเดือนฮะเดือนกว่าๆนะครับเบื้องต้น เรากำลังทำการพ่นฮอร์โมนนมสดนะครับที่เราหมักขึ้นมาเองนะเป็นจุลินทรีย์นมสดที่เราหมักขึ้นมาเองนะฮะใช้เวลาหมักประมาณสิบห้าวันก็ทำการทดลองพ่นนะครับอย่างที่บอกไปแปลงของเราทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับ เราเป็นแปลงสาธิตและทดลองนะครับใช้ เป็นเกษตรอินทรีย์นะฮะก็เบื้องต้นนะฮะจะเห็นได้ว่า คุณพ่อได้ทำการพ่นอยู่นะฮะ ดูฮะ เราฉีด ฮอร์โมนนมสดไปได้ประมาณสองรอบนะครับ แล้วก็เราก็ฉีดใส่ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับเนื่องด้วยต้นข้างหลังเราเนี่ยเป็นต้นขนุนต้นใหญ่พอสมควรเลยนะครับแต่เนื่องด้วยต้นขนุนเนี่ย รู้สึกว่าจะมี ด้วง กินรอบโคนต้นเลย ลำต้นเนี่ยนะฮะ กินรอบเลยนะครับ แล้วก็ใบก็เริ่มเหลืองนะครับ ก็พูดง่ายคือใกล้จะตายแล้วเราก็เลยฉีด ตอนที่เราฉีดฮอร์โมนใส่กล้วยนะฮะฉีดฮอร์โมนใส่กล้วยเราก็ฉีดใส่ต้นเขาด้วย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดนะฮะว่า มันจะเกิดขึ้นก็ลองมาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆตรงนี้ฮะ จะสังเกต มีรากออกมาฮะ นะครับเราก็ไม่แน่ใจว่า มันมันเป็นอะไรกันแน่แต่ลักษณะเหมือนรากเลยฮะก็ ออกมาหลายเส้นเลยฮะ คล้ายๆรากนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะดูต่อไปว่า ฮอร์โมนนมสด ใช้ ประโยชน์ได้หลากหลายจริงไหมครับก็จากดูจากต้นเขานะครับก็ดีขึ้นกว่าเก่านะครับสังเกตว่าถ้าเกิดดูออกไปข้างนอกนะฮะ สังเกตว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้ว ยอดเขา เขาก็จะแทงยอด ออกมานะฮะ ทุกยอดเลยฮะ แทงยอด จริงแล้วเขาเหลืองใกล้จะตายแล้วต้นเนี้ย แต่เนื่องด้วยอย่างที่บอกไปพอเราฉีดแล้วประมาณสองครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนสมาชิกลองซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นได้ว่า ยอดนะครับของเขาแตกนะฮะ แตกเกือบทุกกิ่งเลยฮะ แตกด้านข้างนะฮะลำต้นนะด้านข้างนะฮะ ก็ใบก็ ยังไม่ ไม่ไม่ไม่มันไม่เขียวมันพอนะครับแต่ก็ถือว่า ดูดีทีเดียวนะครับมีใบร่วงใบหลุดเลยนะครับเพราะพ่อมา ถอนหญ้ามาทำรุ่นให้นะฮะ ไม่เป็นไรครับก็ จะสังเกตว่ามียอดแตกออกมาเราทำการปลูกด้วยกันสามต้นนะฮะต้นนี้นะฮะเป็นต้นที่หนึ่งนะครับเราปลูก ติดกับรั้วเลยสังเกตว่าบางท่านอาจจะกางมุ้งให้เขานะทำร่มให้เขานะครับก็แต่ของเราเนี่ยเปิดล้นๆเลยฮะปลูกก็ปลูกง่ายๆเอาขี้ไก่ลงก่อนนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ขุดหลุมใหญ่โตนะครับ ทำดินปูนดินให้เขานิดหน่อยนะครับ ของเราเผอิญเป็นดินร่วนทรายด้วยนะเราก็เลยทำทำการทดลองปลูกดูก็ได้ผลยังไงก็ ค่อยๆลองดูไปเรื่อยๆนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามนะครับสำหรับต้นที่หนึ่งนะฮะลองไปดูต้นที่สองและต้นที่สามครับ ลองไปดูเนาะ ก็ต้นที่ต้นที่สองนี่จะออกจากขี้เหร่หน่อยเพราะว่าตอนที่ได้มาไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับปลายหักด้วยตอนที่ขนย้ายนะฮะตอนที่ขนย้ายมามีปลายหักนะครับหักออกไปเลยนะครับแต่ ที่เราเห็นก็มีการทอดยอดออกมาแล้วฮะมีการทอดยอดออกมา ใบก็ สามอาทิตย์บางใบก็ผลิ แล้วก็ร่วงหล่นลงไปนะครับแล้วก็ กำลังแตกยอดผลิใบออกใหม่นะครับแต่สังเกตเราก็ไม่มั่นใจว่า มันมัน อาการอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือการทอดยอดออกมาใหม่นะครับ จะสังเกตเห็นที่ปลายฮะ ที่ ลำต้นก็มีครับอย่างนี้นะฮะ ก็ต้นที่สองเราก็จะดูสถานการณ์เข้าไปเรื่อยๆอย่างที่บอกไปเราไม่เคยปลูกก็เป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองปลูก ลองไปดูต้นที่สามครับ สำหรับต้นที่สาม ต้นนี้จะต้นใหญ่หน่อยนะฮะ ต้นนี้ ต้นใหญ่เหมือนกันครับแต่รู้สึกว่าจะค่อนข้างสมบูรณ์กว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ เหมือนเหมือนกันครับมีการทอดยอดออกมานะฮะตัวนี้ฮะ แตกกิ่งแตกยอดออกมานะครับ ใบก็ไม่มันเขียวเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ ไม่ผมว่า ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ อาจจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะฮะว่า สามต้นนี้ของต้น ทุเรียนนะครับในสวนกล้วยไผ่สาลีเรานะครับ มันเทศ ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับเห็นว่างามเลยนะครับเนื่องด้วยเราฉีดฮอร์โมนนมสดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ แซมด้วยดอกไม้นะครับ มันก็สวยดีไปอย่างนึงนะสวยดี นะครับดอกไม้กำลังสวยเลย ตอนนี้เขาเรียกต้นอะไรนะฮะ อะไรสักอย่างนึงผมก็จำไม่ได้ปลูกไปก็มันมีความสวยงามนะเห็นก็สวยๆดีนะครับก็เก็บพันธุ์มาตามข้างทางแล้วก็มาหว่านมาโรยไป นะครับเป็นความสวยงามของสวนสวนกล้วยเราอีกอย่างหนึ่งครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไปแต่สิ่งสิ่งที่แน่ๆเลยครับเห็นได้ว่า ยอดมันเทศนะครับมีความอวบและใหญ่นะครับเนื่องด้วยเราฉีดฮอร์โมนนมสดอย่างที่บอกไปเราหมักเองแล้วก็ใช้เองทดลองเองโดยที่ไม่พึ่ง ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ ที่เราการันตีได้ของแท้ครับ ก็มาทดลองนะเห็นแม้กระทั่งดอกไม้ยังดอกลูกโอ้โหนะครับดูดอกไม้ใกล้ๆครับ เขาเรียกดอกอะไรผมไม่ก็ นะครับดอกใหญ่มากนะฮะ ฝ่ามือผม ฝ่ามือผม นะฮะดอกใหญ่มากก็จะ มีหลายสีด้วยกัน ดูสีเหลืองบ้างนะครับ สรุปแล้วผมมาพามาดู มันเทศหรือว่าดอกไม้ครับ <laughs> ก็ สีเหลืองก็สวยดีมีสีส้มด้วยนะ สีส้มสีเหลืองสีแดงสีชมพูนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็ทำการปลูกทิ้งไว้นะฮะมันสำปะหลังอ่ะไม่ใช่เด็ก มันเทศครับ ก็ลองดูครับแปลงไม่ไม่เยอะครับ เนื้อที่ประมาณสักหนึ่งงานนะก็ลองปลูกดูครับ ยอดของเราอะ เราเคยเอามาครั้งหนึ่งแล้วแต่เนื่องด้วยเราไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเลยเลยทิ้งไว้เขาก็เลยตายไปบ้างนะครับมาครั้งนี้รุ่นที่สองเราก็เลย เด็ดยอดเหล่านั้นนะครับที่มันพอเหลืออยู่บ้างก็เอามาลงปลูกแล้วก็ทำการพ่นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนนมสดอย่างที่บอกไปนะครับนะครับส่วนกล้วยไผ่สาลีเราก็เลย มีสระลูกเล็กไว้ ขุดสระลูกเล็กกะว่าจะเลี้ยงปลานะครับ เอาผักบุ้งลงไปให้เขานะครับ ก็จะได้เป็นอาหารด้วยนะครับก็เบื้องต้นเราได้ปูมานะครับประมาณนี้ฮะ เป็นปูนา มีทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวใหญ่พอสมควรนะครับหายากครับ สมัยนี้หากินยากเพราะว่าอย่างที่บอกครับ เนื่องด้วย ใช้สารเคมี นะครับพวก ปูก็ไม่ค่อยมีแล้วในท้องไร่ท้องนาแต่บังเอิญไปเจอพอดีก็เลย ขอซื้อเข้ามานะครับแล้วก็จะลองเอามาปล่อยใน สระลูกเล็กๆที่เราขุดไว้นะครับก็เบื้องต้นแต่เราจะปล่อยไว้เนาะนะครับจะเป็นหรือไม่เป็นจะอยู่ได้หรือไม่อยู่ได้ก็ ค่อยว่ากันครับลองปล่อยดูก่อนเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเลี้ยงปูครับปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะฮะ ปล่อยให้เขาลงไปนะครับ ต้องจับดีๆครับปู มัน ไม่งั้นมันจะหนีบเราได้นะครับปูก็มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะฮะตัวเมียก็จะดูจากตรงท้องมันนะฮะ ตัวผู้ตัวเมียจะแตกต่างกันนะครับ จะให้ดูครับ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ถ้าท้องแบบนี้นะฮะ ท้องแบบนี้นะครับฝั่งมือซ้ายผมเนาะนะครับก็จะเป็นตัวเมียนะครับส่วนถ้ามีครีบตรงกลางเนี่ยฮะ มีครีบตรงนี้ ฝั่งขวาผมก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ลักษณะของเขาก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วกล้ามเขาก็จะใหญ่ด้วยนะครับตัวผู้กล้ามจะใหญ่ตัวเมียกล้ามจะเล็กก็เดี๋ยวจะลองปล่อยดูครับเขาอาจจะรอดหรือไม่รอดค่อยว่ากันนะครับเราซื้อมาจากตลาดแล้ว ถ้าเขาไม่รอดก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะแต่ถ้ารอดก็เป็นความโชคดีของเขาจะได้ เลี้ยงไว้นะครับ ปล่อยเขาลงไปเลยฮะ ก็ ให้เขาเดินลงไปแล้ว
พี่ลองจับโยนโยน ลองจับโยนไปดูว่ามันมันจะไปช่วยไหม
เยอะพอสมควรครับ ก็เราปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ก็ได้กินสองสามรอบแล้วนะครับนะฮะจะเห็นว่า มีไก่เข้ามากวนด้วยนะครับ ไก่เข้ามากวนด้วยนะ แก่นะฮะ กระเจียวก็เอาไปทำเป็นอาหารได้หลายอย่างแต่ที่ผมว่าถูกปากมากสุดก็จะเป็นอ่า การยำ ดอกกระเจียวนะครับใส่ปลากระป๋องอะไรอย่างนั้นนะนะครับเอามาดูตรงนี้อีกครับ นี่เหมือนกันนะครับบางถ้าเป็นภัตตาคารเขาก็จะเอาขึ้นไปประดับเป็นอาหารเป็นส่วนประกอบสวยๆเลยฮะ สีสวยฮะสีออกชมพูนะฮะ ชมพูเรื่อยๆเลย อันนี้ครับ ไก่เข้ามากวนครับพอดีเราล้อมไว้แล้วแต่ไก่ก็ยังเข้ามาได้นะ เห็นได้ว่าดอกเราขึ้นมานะครับ ก็เราปลูกไว้ประมาณสองแปลงเนี่ย ก็ ตอนนี้เข้าหนึ่งปีแล้วนะครับเขาก็เป็นพอดีนะครับปลูกเมื่อปีที่แล้ว ดอกสวยนะครับวันนี้พามาชม ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการนำผสมผสาน ปลูกในครัวเรือนที่สามารถกินได้นะครับ โดยที่เราไม่พึ่งสารเคมีนะครับตอนนี้เราก็ทำการฉีดฮอร์โมน นมสดให้เขาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เห็นผลแล้วพอฉีดไปปุ๊บก็ดอกกระเจียวก็เริ่มบานขึ้นเยอะเลยครับก็สำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็นำเสนอครับสวนกล้วยไผ่สลีกับ ดอกกระเจียวทานได้นะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามีสิ่งดีๆนำเสนออีกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ